คุณกำลังฟัง KAIIDEA Podcast สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังช่องนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวสักครู่ค่ะ ชื่อไอเดียเป็นเจ้าของเว็บไซต์ขายไอเดีย .com ค่ะ เว็บไซต์ขายไอเดียได้นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับไอเดียการหาเงินออนไลน์ หารายได้เสริม และการวางแผนการเงินส่วนบุคคลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนังสือเสียงรวยก่อนอายุ 40 คู่มือชั้นยอดสู่ความร่ำรวย บทที่ 9 ทักษะทางสังคม connection การสร้างเครือข่าย และการกระทบไหล่กับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เงื่อนไขสำคัญในการสร้างความสำเร็จ คือการมีทักษะทางสังคมที่ดี หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือการมีความสามารถในการเข้าร่วมกลุ่มกับบุคคล หรือกลุ่มคนหลายคน ซึ่งมีทักษะในทางสังคมในระดับสูง และเป็นคนที่สามารถช่วยชดเชยข้อจำกัดของตัวเรา และนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ ผมมั่นใจว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตนั้น หลายๆคนคงจะมีไอเดียที่ยิ่งใหญ่และพิเศษไม่เหมือนใคร ทว่าพวกเขากลับไม่ได้ลงมือทำอะไรกับไอเดียนั้น ทำไมน่ะหรอ ให้คุณลองคิดดูดีๆว่าข้อแก้ตัวดังต่อไปนี้ ฟังดูเหมือนตัวคุณบ้างหรือเปล่า ถ้าฉันมีเงินมากพอที่จะลงทุนนะ ฉันคง ถ้าฉันมีเวลามากพอที่จะเข้าร่วมนะ ฉันคง ถ้าฉันมีความสามารถในเชิงเทคนิคที่จำเป็นนะ ฉันคง ถ้าฉันมีกลุ่มนักลงทุนมาช่วยนะ ฉันคง ถ้าฉันได้รับความสนใจจากผู้คนในเรื่องนี้นะ ฉันคง ถ้ามีใครสักคนมาช่วยกระจายความเสี่ยงไปพร้อมๆกับฉันนะ ฉันคง ถ้าฉันรู้ว่าฉันจะติดต่อใครมาช่วยส่งเสริมในเรื่องนี้นะ ฉันคง ถ้าฉันรู้ว่าฉันควรจะทำการตลาดยังไงนะ ฉันคง ถ้าฉันสามารถป้องกันไม่ให้ไอเดียนี้ถูกลอกเลียนแบบ หรือถูกขโมยได้นะ ฉันคง หลายคนอาจจะมีข้อแก้ตัวอื่นๆได้เพิ่มอีก แต่มันก็เป็นเพียงข้อแก้ตัวรองๆเท่านั้น ซึ่งไม่ได้สำคัญเท่ากับข้อแก้ตัวที่ผมเขียนเอาไว้ด้านบนท้ายที่สุด คนส่วนมากมักจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เลี่ยงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำคัญในชีวิต และเลี่ยงที่จะไล่ล่าความฝันของตัวเอง เรามักจะไม่มีเงินทุนที่จำเป็นสำหรับนำมาใช้สร้างธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งไม่ต้องพูดถึงการมีเงินทุนสำรองที่จะช่วยให้เราสามารถทำธุรกิจโดยที่ไม่มีรายได้หลายๆปีเลย เราไม่รู้สักนิดเลยด้วยซ้ำว่าเราจะสามารถเข้าถึงผู้ที่อาจเป็นลูกค้าของเราในอนาคต หรือทำการตลาดธุรกิจของเราอย่างไร และคนส่วนใหญ่ก็ไม่มีความสามารถเชิงเทคนิคที่จำเป็นสำหรับค้นหาไอเดียนั้นๆ แน่นอนว่ามีบางสิ่งบางอย่างหายไป มีทักษะความชำนาญย่อยในด้านต่างๆเกิดขึ้นมากมายในยุคของเรา แทบจะไม่มีแวดวงใดที่คนคนเดียวสามารถทำได้ทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราทุกคนต่างเผชิญกับความกลัวและความหวาดระแวง ว่าเราจะถูกคดโกง ไอเดียของเราจะถูกเลียนแบบ ถูกลิบหรือถูกเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งไม่ว่ากรณีใดมันก็เป็นการสูญเปล่าทั้งสิ้น แน่นอนว่านี่คือจุดที่ทักษะทางสังคมจะช่วยนำพาชัยชนะอันสง่างามมาให้กับเรา และไม่ต้องสงสัยเลยว่า กรณีนี้เราสามารถทำงานแบบฉายเดี่ยวได้ หากคุณใช้เวลาอยู่ในแวดวงสังคมที่ถูกต้อง คุณก็อาจจะพบผู้คนที่สามารถลดช่องว่างเหล่านี้ให้กับคุณได้ แน่นอนว่าบางทีมันก็อาจจะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่าง แต่มันก็เป็นวิถีของโลกใบนี้ การแบ่งปันปราสาทอันสง่างามร่วมกับคนอื่นๆอีก5คน ย่อมดีกว่าการเป็นเจ้าของกระท่อมอันแร้นแค้นแต่เพียงผู้เดียว ตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมก็คือการสรรหาบรรดานักลงทุน คุณมีไอเดียไอเดียหนึ่งที่อาจจะสร้างกำไรให้กับตัวคุณได้เป็น 10 ล้านดอลลาร์ แต่คุณดันไม่มีเงินทุนที่จะนำมาใช้ริเริ่มไอเดียของคุณให้เป็นจริงได้ ในขณะที่คนอื่นๆบางคนอาจจะมีเงินพิเศษที่พวกเขายินดีที่จะเห็นมันงอกเงย สำหรับคุณแล้วจำนวนเงินที่คุณต้องการนั้นสูงจนเสียดฟ้า แต่มันกลับเป็นจำนวนที่เล็กน้อยมากๆสำหรับพวกเขา เพราะฉะนั้นหากคุณสามารถทำความรู้จักและเป็นเพื่อนกับคนเหล่านี้ได้ คุณก็น่าจะพร้อมที่จะริเริ่มไอเดียของคุณแล้วล่ะ เงินสามารถลดช่องว่างอื่นๆอีกมากมาย ระหว่างไอเดียและการทำให้ไอเดียสำเร็จได้ ดังนั้นผมเชื่อว่าขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการเฟ้นหาแหล่งเงินทุน โดยเมื่อคุณมีเงินแล้ว คุณก็จะสามารถว่าจ้างแรงงานมืออาชีพมาทำงานให้กับกิจการที่คุณสร้างขึ้นได้ รวมถึงยังสามารถปกป้องไอเดียของคุณ โดยการจ้างนิติกรสิทธิบัตรและทนายที่เหมาะสม หรือแม้แต่ว่าจ้างพนักงานด้านการตลาด พนักงานด้านการพัฒนาธุรกิจ และพนักงานขายก็ได้เช่นกัน ซึ่งแต่ละคนล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายอาชีพของตนเองทั้งสิ้น นอกเหนือจากการหาแหล่งเงินทุนแล้ว เครือข่ายสังคมมีข้อดีในด้านอื่นๆอีกมาก อย่างแรกก็คือ คุณจะต้องไม่เชื่อแน่ๆ ว่าคุณสามารถทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ และเพลิดเพลินกับการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ได้ บ่อยครั้งเมื่อคุณเข้าสู่แวดวงสังคมที่เกี่ยวโยงกับสาขาอาชีพของคุณ หรือด้านที่คุณต้องการจะส่งเสริม คุณก็จะได้พบกับบุคคลที่มีความสามารถมากมายที่มีความสนใจและพื้นเพเหมือนกันกับคุณ ข้อดีอีกข้อหนึ่งคือการที่คุณจะได้ทำความรู้จักกับเหล่าหุ้นส่วนในอนาคต ทั้งหุ้นส่วนระดับล่างและระดับอาวุโส ล้วนมีประโยชน์ทั้งหมด คุณอาจจะได้พบกับกลุ่มคนที่มีทักษะและพื้นเพเหมือนกันกับตัวคุณ ซึ่งคุณสามารถไว้วางใจพวกเขาได้ หากปัญหาของคุณคือการที่คุณไม่มีเวลาในการทำธุรกิจของคุณมากพอ คุณก็จะสามารถบริหารธุรกิจของคุณร่วมกับคนคนนั้นได้ คุณคงจะไม่อยากลองเสี่ยงในช่วงแรกๆ คุณจะยังคงรักษาวิถีชีวิตของคุณเอาไว้ และดำเนินธุรกิจของคุณเป็น งานอดิเรก คุณจะเป็นงานที่หนักเกินไป หากจะได้คนคนเดียวมาเริ่มต้นธุรกิจธุรกิจหนึ่ง ทว่าหากมี2หรือ3คนมาทำงานร่วมกัน โอกาสที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของคุณ และทำให้มันอยู่รอดก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน แต่ละคนจะช่วยกำจัดความเสี่ยงจำนวน1ใน3ที่สมาชิกอีก2คนเผชิญได้ ธุรกิจจะงอกเงยและพัฒนาโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงใช้เงินทุนจำนวนมหาศาล หรือเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินชีวิตที่คุณคุ้นชินไปโดยสิ้นเชิง ภายหลังหากธุรกิจของคุณยกระดับขึ้นมาและมีสัญญาณว่ามันจะประสบความสำเร็จ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนมาดูแลธุรกิจของคุณแบบเต็มเวลาได้โดยที่ไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงใดๆ แต่ถ้าธุรกิจของคุณล้มเหลว คุณก็จะตระหนักได้ว่าอย่างน้อยคุณก็ได้พยายามแล้ว และคุณก็สามารถหยิบยกไอเดียอื่นๆ มาประยุกต์ใช้ต่อได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่คุณไม่ต้องเผชิญกับความเสียหายอย่างหนัก เนื่องจากคุณได้พบกับใครสักคนที่กระจายความเสี่ยงร่วมกันกับคุณ แน่นอนว่าข้อเสียเพียงข้อเดียวก็คือการที่คุณจะต้องแบ่งปันความสำเร็จของคุณให้กับคนอื่นอีกด้วย แต่ก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้แหละว่า การเป็นเจ้าของปราสาทร่วมกับผู้อื่น และอาศัยอยู่ในนั้นร่วมกับคนอื่นๆ ย่อมดีกว่าการอาศัยอยู่ในกระท่อมอันผุพังและแล้นแค้นเพียงลำพัง เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความสูงส่งกัน แน่นอนมันเป็นที่ชัดเจนสำหรับคุณว่าความสูงส่งที่แท้จริงนั้น แทบจะเลือนหายจากโลกใบนี้ไปแล้วในปัจจุบัน ความสูงส่งที่ยังคงเหลืออยู่ แม้จะเป็นบุคคลชั้นสูงดังเช่น พระราชินีแห่งประเทศอังกฤษ ก็ช่วยเหลือคุณไม่ได้อีกแล้ว มีผู้ดีหรือคุณนางจริงๆ เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังอยู่บนโลกใบนี้ เช่น มงกุฎราชกุมารแห่งประเทศ ลิกเตนสไตน์อย่างเจ้าชายฮันอดัมที่2 ซึ่งเป็นเจ้าของกองทุน LGT ความสูงส่งที่ผมกำลังพูดถึงในที่นี้หมายรวมถึงอาทิ บุคคลในสาขาอาชีพของคุณที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว คุณเป็นผู้ประกอบการบริษัทในด้านเทคโนโลยีไฮเทคหรือเปล่า ถ้าใช่ ดาวเด่นในแวดวงอันสูงส่งที่เกี่ยวโยงกับตัวคุณ ก็คงจะเป็นผู้ประกอบการคนอื่นๆ ที่เคยก่อตั้งบริษัทและเคยประกาศขายมันด้วยความสำเร็จ หรือเคยเสนอมันให้กับสาธารณะมาแล้ว คุณเป็นวิศวกรหรือสถาปนิกใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ก็ให้คุณลองมองหาวิศวกรหรือสถาปนิกคนอื่นๆ ที่เคยทำโปรเจกต์อันสุดพิเศษขนาดใหญ่มาแล้ว เช่นสนามกีฬา ที่ประเทศดูไบ คุณเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหม ถ้าใช่ คุณก็จะต้องมองหาแวดวงอันสูงส่งที่ประกอบด้วยผู้ประกอบการ ซึ่งเคยก่อตั้งกลุ่มร้านค้าเสื้อผ้าขายปลีกระดับนานาชาติมาแล้ว เช่นแบรนด์เสื้อผ้าซาร่า เป็นต้น หากคุณเป็นเจ้าของร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ หรือโรงงานเฟอร์นิเจอร์ ผู้ก่อตั้งบริษัทอีเกีย ก็จะต้องเป็นหนึ่งในผู้สูงส่งในแวดวงอาชีพของคุณแน่ๆ สิ่งสำคัญที่คุณจำเป็นจะต้องตระหนักก็คือ ในหลายๆกรณีนั้น บุคคลที่เป็นส่วนหนึ่งของแวดวงอันสูงส่ง ก็อาจจะเป็นคู่แข่งของคุณได้เช่นกัน เขาอาจจะพยายามขัดขวางคุณก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเขาสามารถนำพาคุณไปสู่เส้นทางความสำเร็จ และทำให้คุณมีอิสระโดยสมบูรณ์ ถ้าเขาต้องการ เขามี connection ที่ดีอยู่แล้ว และยังสามารถช่วยคุณทำการตลาด พัฒนาธุรกิจ เพิ่มเงินทุนและแม้แต่ความนิยม หรือสร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้ ในทางกลับกัน คุณไม่จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากเขาโดยตรงก็ได้ คุณสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากมาย เพียงแค่ใช้เวลาร่วมกันกับเขา เรียกมันว่าการฝึกงานสไตล์โมเดิร์น บางครั้งคุณอาจจะต้องการเพียงแค่คนคนหนึ่งที่ติดต่อสื่อสารกับบุคคลสูงส่งของคุณ ไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมาย นายธนาคาร นักประชาสัมพันธ์ หรืออื่นๆ แค่คุณได้รับประทานอาหารเย็นร่วมกันสักครั้งกับเขา ก็เพียงพอที่จะช่วยพาคุณไปสู่เส้นทางความสำเร็จแล้ว ถ้าฟังแล้วชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ